โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel X2 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาแจกรหัส Blox Fruits เนื่องจากยอดติดตามผมจะถึง 77,000 แล้วนะครับทุกคนครับ แต่นะครับผมถ้าใครนะครับผมนะ กดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซไว้ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ฉลองครบประมาณ 76,000 นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามพี่นายขึ้นประมาณ 77,000 ติดตาม พี่นายจะมาแจกรหัส Blox Fruits เพิ่มอีก 2 รหัสนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็รหัสนี้นะครับก็จะมีพวกดาบยูรุนะครับ มีผลทุกๆอย่างนะครับ มีทุกอย่างที่ทุกคนอยากได้นะครับ แล้วก็แถมเงินไปอีกประมาณ 15 ล้านนะครับ และที่สำคัญเลเวลนะครับยังไม่ตันนะครับอยู่ที่ 2,100 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้เอาไปเล่นต่อนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแอดเฟซด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เฟซพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม